สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอ เรดอาย ระบบตรวจจับรถฝ่าไฟแดงนะครับ ผมหัวหน้าทีมวิจัย นายเมธพลเมธานิพัทธ์นะครับ และสมาชิกทีมสองคน นายปฎิภาณ พันธุระ และณัฐกมล ฤทธิ์เรืองโรจน์ครับ Today we are going to introduce เรดอาย Traffic Light Violation Capturing System. My name is เมธพลเมธานิพัทธ์ and my friend ปฎิภาณ พันธุระ and ณัฐกมล ฤทธิ์เรืองโรจน์
ที่มาและความสำคัญนะครับผม ยานพาหนะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างมากในชีวิตประจำวัน เนื่องจากมันอำนวยความสะดวกและความรวดเร็ว ทั้งในด้านของการเดินทาง การโทรคมนาคม และการท่องเที่ยว ส่งผลให้ในปัจจุบันนั้นมีจำนวนผู้ใช้ยานพาหนะนั้นเพิ่มมากขึ้น แต่ก็ตามมาด้วยปัญหาที่เกิดขึ้น เช่น การจราจรติดขัด การฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจรในชั่วโมงเร่งด่วนทำให้เจ้าหน้าที่ที่ประจำการอยู่ตามสี่แยกไฟแดงต่างๆ นั้น ต้องการที่จะตรวจจับภาพรถที่ฝ่าฝืน สัญญาณไฟจราจร แต่การทำงานของเจ้าหน้าที่ในปัจจุบันนั้นค่อนข้างไม่สะดวกและใช้เวลาเป็นอย่างมาก รวมถึงอาจจะมีการทำให้ประสิทธิภาพของผลงานที่ออกมานั้น ไม่ราบรื่นในบางกรณี จากปัญหาที่เกิดขึ้นทางคณะผู้จัดทำจึงได้จัดทำระบบตรวจจับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจร หรือ เรดอาย เพื่อให้ระบบตรวจจับภาพรถที่ฝ่าฝืนสัญญาณไฟจราจร และนำภาพส่งไปยังเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่นั้นประกอบหลักฐานและดำเนินคดีตามกฎหมายในครั้งต่อๆไปครับผม วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับผม ข้อที่ หนึ่ง เพื่อสร้างระบบตรวจจับรถฝ่าสัญญาณไฟจราจรหรือ เรดอาย ขึ้น สอง เพื่อหาประสิทธิภาพของ เรดอาย และ สาม เพื่อหาความพึงพอใจในการใช้ เรดอาย ครับ
หลักการทำงานของ เรดอาย นะครับผมก็คือขั้นตอนแรกนั้นเราต้องทำการระบุตำแหน่งของไฟจราจรนะครับผม แล้วก็ต่อมาขั้นตอนที่สองนั้นเราทำการตีเส้น เส้นเฝ้าระวังให้กับ เรดอาย นะครับผมเพื่อที่จะเป็นการเก็บข้อมูลของรถ แล้วก็แจกจ่าย ไอ ดี ให้นะครับผม ส่วนขั้นตอนที่สามนั่นก็คือเส้นตรวจจับครับผมไว้สำหรับบันทึกภาพรถที่ฝ่าฝืนไฟจราจรครับ จะทำการรันโปรแกรมสักครู่นะครับผม เนี่ยผมนี่คือหน้าตาของโปรแกรม เรดอาย ผมซึ่งโปรแกรม เรดอาย นั้นจะทำการทำงานก็ต่อเมื่อไฟจราจรที่เราระบุนั้นเป็นสีแดงเท่านั้นนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะทำงานปกติอยู่ เมื่อไฟจราจรนั้นเป็นสีแดงนะครับผมทาง เรดอาย นั้นจะทำการสร้างพื้นที่ในการตรวจจับแล้วก็จะแจกจ่าย ไอ ดี ให้รถแต่ละคันนะครับผมอย่างเช่นอันนี้คือ ไอ ดี ที่เจ็ด ไอ ดี ที่แปด ไอ ดี ที่ห้านะครับผมซึ่งเมื่อ ไอ ดี รถหรือว่ารถดังกล่าวนั้นมาอยู่ที่เส้นตรวจเฝ้าระวังนะครับผมจะทำการเก็บข้อมูลของรถนั้นไว้ก่อนและเกิดว่ารถคันไหนนั้นทำการฝ่าฝืนไปยังเส้น ที่สองก็คือเส้นตรวจจับนะครับผมก็จะทำการบันทึกภาพนะครับผม ดังเช่นตัวอย่าง รถคันนี้ครับ คันที่เก้านี่ครับผม นี่คือตัวอย่างที่หนึ่งและคันที่สองก็คือตัวอย่างที่ ไอ ดี ที่สิบเอ็ดครับผม ดังรูปนะครับผม ประโยชน์ที่ได้รับนะครับผมซึ่งนั้นก็มีอยู่สองข้อนั่นคือข้อหนึ่งได้รับ เรดอาย สำหรับในการตรวจจับยานพาหนะที่ฝ่าฝืนไฟจราจรและก็สองได้เรียนรู้การใช้งานของ OpenCV และ TensorFlow ครับผม สรุปผลการทำนวัตกรรมนะครับผม ซึ่งทางเรานั้นได้ทำการทดสอบใช้งานจริงของ เรดอาย ซึ่งเราไปทดสอบที่กรมทางหลวงชนบทจังหวัดเชียงใหม่ครับผมโดยให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นได้ทำการทดสอบ เรดอาย ซึ่งผลปรากฏออกมาว่า เรดอาย ของเรานั้นสามารถใช้งานได้จริงครับผมแต่ปัญหาที่เราพบเจอนั่นก็คือ หนึ่ง ระยะทางของกล้องที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นทำการติดที่สี่แยกต่างๆของ การแยกถนนนั้นมีระยะทางที่ไกลมากเกินไปซึ่งทำให้กล้องนั้นตรวจจับรถที่ฝ่าไฟแดงนั้นยากมากขึ้น และ เรดอาย นั้นยังมีประสิทธิภาพในการทำงานที่ค่อนข้างช้าอยู่ครับผม ซึ่งทางเรานั้นได้ทำการแนะนำให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นทำการปรับมุมกล้องของกล้องวงจรปิดให้อยู่ระยะที่เหมาะสมเพื่อในการตรวจจับที่ง่ายมากขึ้นและ ในการเพิ่มประสิทธิภาพของฮาร์ดแวร์เพื่อให้ เรดอาย นั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับผม
ทางเราขอขอบคุณคณะกรรมการที่รับชมการนำเสนอ เรดอาย ในครั้งนี้ คณะผู้วิจัยขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ